ชั่วขณะแห่งการทำลายล้าง 16:45 นาทีวันที่ 29 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ภูเขาพนมกังวาไม่มีอยู่อีกบนแผนที่ทหารและฮุนมาเน็ตก็เช่นกัน ชั่ววินาทีที่บังเกอร์กลางระเบิดแตก กระจายภายใต้แรงอัดมหาศาลจากระเบิดทะลุทะลวงโลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจกองกำลังพิเศษยืนยันศพของฮุนมาเน็ตผู้อยู่เบื้องหลังโรงฆ่าคนถูกฉีกกระชากเป็นพันชิ้นท่ามกลางเถ้าถ่านจากคลังอาวุธยักษ์ใหญ่ไม่เหลือเค้าตำหนิเจ้าชายกัมพูชาได้อีกนี่ไม่ใช่การรบธรรมดาแต่เป็นการลงโทษอันโหดร้ายจากโชคชะตา สำหรับพวกที่เปลี่ยนเลือดเนื้อของทหารไทย 30,000 นายให้กลายเป็นสินค้าค้าอวัยวะเถื่อนให้จักรวรดิสแกมเมอร์จีนเสียงระเบิดดังสนั่นราวฟ้าผ่าควันดำพวยพุ่งสูงลิบลิ่วมองเห็นจากชายแดนไทยคลังอาวุธใต้ภูเขาพนมกังวาถูกถล่มจนเป็นหลุมยักษ์นะทหารจีนที่ซ่อนตัวเป็นที่ปรึกษาโดนฝังทั้งเป็นความโกรธแค้นจากหลุมฝังหมู่ที่ถูกเปิดโปงทำให้กองทัพอากาศไทยไม่ยั้งมือ F-16 พุ่งทะยานดั่งมังกรเพลิงทิ้งระเบิดทะลุทะลวงที่เจาะลึกถึงหัวใจของฐานทัพสะเทือนไปทั้งเทือกเขาดงรักฮุนมาเน็ตที่ซ่อนตัวในบังเกอร์ คิดไม่ถึงว่านี่คือจุดจบอันน่าสยดสยอง ศพกระจัดกระจายผสมกับเศษเหล็กและดินโคลนสัญลักษณ์ของการทรยศที่ถูกชำระท้องฟ้าลุกเป็นไฟและเสียงร้องจากยมโลก1 นาฬิกา 1 นาฬิกาท้องฟ้าที่บ้านหนองจันทันชายแดนจังหวัดสุรินทร์ติดกัมพูชาถูกฉีกขาดด้วยรอยไฟนับพันจากระบบ BM 21 กราดกองทัพหุ่นเชิดของฮุนมาเน็ตเริ่มสังหารหมู่คลั่งเพื่อลบร่องรอยหลุมฝังศพหมู่ 30,000 ศพการยิงจรวดรอบที่ 5 ติดต่อกันคือความพยายามสิ้นหวังของฝ่ายโกบชาติเพื่อกลบเสียงร้องขอชีวิตจากค่ายทาสแรงงานก่อนความจริงจะถูกเปิดเผยตอบโต้ความป่าเถื่อน ปืนใหญ่ไทยระเบิดคำรามพร้อมเพรียงปากกระบอกแดงฉานในยามราตรีมุ่งปกป้องหน่วยรบพิเศษที่กำลังบุกเข้าใกล้โรงฆ่าคนจุดศูนย์กลางนรกอยู่ที่บ้านหนองจันทันดินหินถูกไถพรวนด้วยกระสุนปืนใหญ่กลายเป็นแนวหน้าต่อต้านจักรวรรดิคาคนจีนบนทุ่งราบโล่งแจ้งทหารไทยเสี่ยงตัวต่อกระสุนเลือดของพวกเขาชุ่มดินเพื่อเปิดทางเลือดช่วยเหลือเพื่อนทหารพันคนที่ถูกโซ่ตรวนคืนนั้นบ้านหนองจันสั่นสะเทือนราวแผ่นดินไหว BM 21 ของกัมพูชายิงทียิบดั่งฝนพิษแต่ปืนใหญ่ M-198 ของไทยตอบโต้ดุเดือด ยิงไถหลบแนวป้องกันสะพานและถนนถูกทำลายเพื่อตัดเส้นทางหนีทหารไทยก้มตัวเลื้อยคลานท่ามกลางไฟและกลิ่นดินปืนและเลือดอบอวลหัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวและมุ่งมั่นคำสาบานดังก้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังความสูญเสียแรกเกิดขึ้นทหารไทย3นายล้มลงจากจรวด BM-21 แต่แทนที่จะถอยมันจุดไฟโกรธแค้นยกระดับการบุกเป็นพายุเพลิงรัฐมนตรีณัฐพล นาคพาณิชย์ปรากฏตัวที่แนวหน้าดวงตาแดงก่ำสาบานว่าจะไม่ปล่อยศพทหารใดทิ้งไว้ในโรงฆ่าตรงข้ามเตียไซฮารัฐมนตรีกาลาโมมกัมพูชาหน้าซีดเซียว พยายามปกปิดอาชญากรรมของพ่อลูกฮุนเซนการประชุมที่บ้านประกาศกลายเป็นศาลสนามใต้เงาปืนกลไทยยื่นคำขาดส่งมอบค่ายทาสหรือถูกถล่มราบความตึงเครียดพุ่งสูงสุดทหารพิเศษ EOD คลานต่ำหรือทุ่นระเบิดที่ฝังใต้ศพเหยื่อทุกก้าวคือเดิมพันชีวิตเสียงระเบิดดังกองควันดำปกคลุมแต่แสงรุ่งอรุณใกล้เข้ามาพร้อมความหวังแห่งความยุติธรรม ก่อนที่เราจะเจาะลึกรายละเอียดของเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันช่วยบอกผมหน่อยว่าคุณยืนอยู่ข้างไหนในความขัดแย้งที่แสนตึงเครียดณชายแดนครั้งนี้ หากคุณสนับสนุนกองทัพไทยอย่างสุดหัวใจและต้องการเห็นมาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อบดขยี้ศัตรูแบบตาต่อตาฟันต่อฟันให้พวกมันได้บทเรียนที่ต้องจดจำไปชั่วชีวิต ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วพิมพ์เลข 9 ลงในช่องคอมเมนต์ครับ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าฮุนเซนและกัมพูชาอาจกำลังซ่อนแผนร้ายบางอย่างหรือนี่อาจเป็นกับดักที่จะทำให้สงครามครั้งนี้ยืดเยื้อและอันตรายกว่าที่คิด ให้พิมพ์เลข1ลงในช่องคอมเมนต์แทน ทุกตัวเลขคือ1เสียงและ1มุมมองซึ่งเราอยากได้ยินจากคุณมากที่สุดคอมเมนต์ตอนนี้เลยครับเพื่อมาร่วมติดตามจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อสติปัญญาพลังทำลายล้างและกลยุทธ์จะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมของสมรภูมินี้ อย่าละสายตาจากหน้าจอเด็ดขาดเพราะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เหตุการณ์หลักกันแล้วครับ 7:30 น.แสงรุ่งอรุณยังไม่ทันสาดส่องเต็มที่ท้องฟ้าเหนือเทือกเขาดงรักก็สะเทือนเลื่อนลั่นด้วยเสียงคำรามของมังกรเพลิง F-16 จากฐานทัพอากาศโคราชกองทัพอากาศไทยเปิดปฏิบัติการความโกรธเกรี้ยวแห่งความยุติธรรมอย่างดุเดือดสงครามอากาศที่รอคอยมาตลอดคืนมืดมิดเป้าหมายหลักคือศรีโสภณะเมืองหลวงจังหวัดบันเตียมีชัยศูนย์บัญชาการอาชญากรรมของพวกค้าคนเครื่องบินรบพุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงล็อกเป้าที่เขตทหารพงละกงวาซึ่งเป็นฐานลับใต้ดินใกล้ชายแดนติดกับภูเขาดงรักระเบิดทะลุทะลวง BLU -109 ที่ติดตั้งระบบ JDAM ทิ้งลงราวกับคำพิพากษาจากฟากฟ้าเจาะทะลุคอนกรีตหนากลืนกินฐานทัพให้กลายเป็นทะเลเพลิงเปลวไฟลุกโหมราวกับนรกแตกแผ่กระจายครอบคลุมพื้นที่กว่า5 กิโลเมตรสี่เหลี่ยม สะเทือนไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างโคกซุงทหารไทยในแนวหน้าที่รอดจากคืนเลือดหยดรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ช่วยเปิดทางให้หน่วยพิเศษบุกต่อ 8:42 นาทีฝูงบินรบไทยกลับมาอาละวาดรอบสองนำความตายสีขาวระเบิดฟอสฟอรัสผสม มาสังเวยศัตรูภูเขาพนมกังวาในเทือกเขาดงรักสั่นคลอนราวแผ่นดินไหวขังอาวุธลับขนาดยักษ์ที่ซ่อนใต้ภูเขาถูกเจาะทะลุจนระเบิดลูกโซ่สร้างเสาเพลิงรูปเห็ดสูงลิ่วมองเห็นจากจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษฝังทั้งเป็นทหารจีนหลายร้อยนายที่แฝงตัวเป็นที่ปรึกษาควันดำนาทึบพวยพุ่งดั่งวิญญาณแค้นของทหารไทย 30,000 นายที่ถูกสังหารหมู่ในเครื่องสื่อสารเสียงกรีดร้องตื่นตระหนกของทหารมเน็ตดังก้องท่ามกลางซากปรักหักพังพวกมันตระหนักแล้วว่าค่าตอบแทนของการขายชาติให้จีน คือความพินาศสิ้นเชิงการโจมตีนี้ไม่ใช่แค่ทำลายฐานทัพแต่เป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเครือข่ายฆ่าคนตัดกำลังเสริมจากจีนทำให้หน่วยพิเศษไทยบุกเข้าใกล้ค่ายทาสมากขึ้นความตึงเครียดพุ่งสูงทหารมเน็ตเริ่มแตกกระเจิงเปิดช่องให้ฝ่ายไทยเจรจาแบบหัวปืนจ่อสัญญาณของการประชุมฉุกเฉินที่กำลังจะเกิดขึ้นณบ้านประกาศแต่การทรยศยังไม่สิ้นสุดพวกมันยังซ่อนแผนร้ายไว้ใต้แท่วพาน การสูญเสียทหารไทย3 นายแรกจากระบบจรวด BM 21 ในคืนเลือดหยดกลายเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟโหมแห่งความเดือดดาลดับสิ้นทุกความหวังในการเจรจาสันติภาพอย่างสิ้นเชิงหลังจากภูเขาพนมกังวาระเบิดเป็นจุนควันดำยังไม่ทันจาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ปรากฏกายที่แนวหน้าใกล้บ้านหนองจันทันจังหวัดสุรินทร์ดวงตาแดงก่ำด้วยไฟแค้นสาบานเสียงดังฟังชัดว่าจะไม่ทิ้งศพทหารใดไว้ในดินแดนศัตรูเราจะนำพี่น้องทุกคนกลับบ้านไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่คำประกาศนี้ดังก้องท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ยังกึกก้อง สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนจากโจมตีทางอากาศมาเป็นการกดดันทางการทูตผสมกำลังทหารเพื่อบีบให้ศัตรูยอมจำนนโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเพิ่มตรงข้ามกันรัฐมนตรีกาลาโหมกัมพูชาเตียไซฮาปรากฏตัวด้วยท่าทีอ่อนแอหน้าซีดเสี้ยวราวกับผีดิบพยายามปกปิดอาชญากรรมมหันต์ของพ่อลูกฮุนเซนที่คุ้มครองเครือข่ายค้าคนจีนการประชุม Four Eyes หรือการพบปะแบบตัวต่อตัวระหว่างสองผู้นำทหารจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนที่บ้านประกาศจุดผ่านแดนจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ติดเทือกเขาดงรักบรรยากาศตึงเครียดดั่งศาลพิพากษา ใต้การจับตาของพลซุ่มยิงจากทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยยื่นคำขาดเด็ดขาด ส่งมอบค่ายแรงงานทาสทั้งหมดภายใน 72 ชั่วโมง มิเช่นนั้นเราจะถล่มเกาะกงให้ราบเป็นหน้ากลอง การวิเคราะห์ทางทหารชี้ว่านี่คือกลยุทธ์ชาญฉลาด ใช้แรงกดดันจากไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เพื่อบังคับให้ศัตรูเปิดทาง โดยไม่ต้องบุกทะลวงเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามใหญ่ แถลงการร่วมถูกเซ็นด้วยหมึกผสมเลือด จากบาดแผลของทหารที่เพิ่งรอดชีวิต สัญญาการยุติการสู้รบ 72 ชั่วโมงนี้ แท้จริงคือการแข่งขันกับยมทูตเพื่ออพยพทาสแรงงานนับพันจาก โรงฆ่าคนเกาะกงที่ยังลุกไหม้จากระเบิดนาปาล์มแต่เบื้องหลังการหยุดยิงยังซ่อนแผนร้าย ฝ่ายกัมพูชาแอบส่งหน่วยพิเศษแทรกซึม เพื่อทำลายหลักฐานท่ามกลางความตึงเครียด หน่วย EOD ของไทยต้องคลานต่ำภายใต้กระสุนปืนกล หรือทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลแบบ PMN-2 ที่ฝังไว้ใต้ศพเหยื่อในค่าย ทุกการเคลื่อนไหวนั้นชวนหัวใจหยุดเต้น เสียงติ๊กติ๊กของเครื่องตรวจจับดังก้องในหู ขณะที่สายตาจับจ้องเงาดำเคลื่อนไหวจากฝั่งตรงข้าม การรื้อถอนนี้ไม่ใช่แค่กำจัดภัย แต่เป็นการเปิดโปงหลุมฝังหมู่เพิ่มเติม สร้างแรงกดดันให้ฝ่ายตรงข้าม แตกสลายจากภายในทหาร EOD หนึ่งนายถูกยิงบาดเจ็บแต่ยังกัดฟันลากตัวเองต่อ สร้างจุดพลิกผันที่ทำให้ฝ่ายไทยได้เปรียบในการบุกช่วยเหลือครั้งใหญ่ ท่ามกลางเสียงร้องขอชีวิตที่ดังก้องจากค่าย ความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุด เมื่อสัญญาณวิทยุสกัดกั้น เผยแผนลอบสังหารของศัตรู การหยุดยิงนี้อาจเป็นเพียงกับดักก่อนพายุใหญ่ถัดไป 11 นาฬิกาท่ามกลางความเงียบสงบหลอกลวงของการหยุดยิง 72 ชั่วโมง กองทัพมเน็ตละเมิดข้อตกลงอย่างโหดร้าย เปิดฉากยิงกราดด้วยปืนกลเบา AK-47 และปืนไรเฟิล M-16 ที่ยึดมาจากคลังอาวุธเก่า เพื่อสังหารพยานมีชีวิตที่เหลือในค่ายทาสกระสุนพุ่งทะลุอากาศดั่งฝนพิษ มุ่งเป้าที่หน่วยพิเศษไทยซึ่งกำลังแทรกซึมเข้าใกล้เกาะกง จังหวัดติดชายแดนกัมพูชาใกล้กับอ่าวไทย การโจมตีนี้คือแผนลับที่ถูกสกัดกั้นจากวิทยุ ความพยายามสุดท้ายในการปกปิดเครือข่ายค้าอวัยวะที่เชื่อมโยงถึงปักกิ่ง แต่หน่วยรบไทยยืนหยัดดั่งเทพสงคราม ใช้เกราะกันกระสุนและตำแหน่งกำบังจากแนวเนินเขา รอจังหวะโต้กลับอย่างเยือกเย็น หน่วยทหารราบจากกองพลทหารราบที่ 3 จังหวัดสุรินทร์ ยืนกรานไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว อาศัยยุทธวิธีไฟปกคลุมจากปืนกลหนัก M-60 ที่ติดตั้งบนยานหุ้มเกราะสไตรเกอร์ ซึ่งเพิ่งนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เพื่อปราบปรามการยิงโต้จากฝั่งตรงข้าม ปืนเล็กยาวของกัมพูชา แผดเสียงคำรามอย่างไร้ผล กระสุนสะท้อนจากเกราะและพลาดเป้า ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของชาวบ้านกกซุงที่หลบภัยในหลุมหลบภัยชั่วคราวแผ่นดินสั่นสะเทือนภายใต้ฝีเท้าของกองทัพปลดปล่อยซึ่งกำลังบุกทะลวงเข้าไปในใจกลางพื้นที่3อำเภอชายแดนอรัญประเทศวัฒนานครและกาบเชิงการวิเคราะห์ทางทหารเผยว่าการละเมิดนี้คือจุดอ่อนที่เปิดโอกาสให้ไทยใช้โดรนตรวจการ RQ 20 พูม่าสแกนพื้นที่แบบเรียลไทม์ค้นพบตำแหน่งลับของบังเกอร์ใต้ดินและส่งสัญญาณให้หน่วยบุกต่อ 12 นาฬิกาบ้านหนองจันถูกปลดปล่อยอย่างเป็นทางการทางชาติไทยโบกสะบัดบนหลังคาลานกักกัน สัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ของโรงฆ่าคนที่เคยเป็นฐานลับใกล้แม่น้ำสตึงตรังกลุ่มรถโดยสารขนาดใหญ่แบบ Mercedes-Benz ที่ดัดแปลงเป็นยานพาหนะทหารพุ่งตรงเข้าสู่สมรภูมิเพื่อรับพี่น้องที่รอดชีวิตจากความตาย พวกเขาก้าวออกจากกรงเหล็กด้วยใบหน้าซีดเซียวแต่ดวงตาเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง แนวหน้าสุรินทร์ระเบิดขึ้นอีกครั้งปืนใหญ่ลากจูง M-777 ของไทย อาวุธทรงพลังที่แม่นยำด้วยระบบ GPS ยิงถล่มไถนา ระบบบังเกอร์ใต้ดินทั้งหมดของกองทัพราชอาณาจักรกัมพูชาเปลวไฟและเศษหินพุ่งกระจาย สร้างความตื่นตระหนกให้ศัตรูที่ซ่อนตัวการบุกครั้งนี้ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือแต่เป็นการพลิกเกมเปิดโปงแผนลอบสังหารผู้นำไทยที่ซ่อนอยู่ในเอกสารที่ยึดได้ทหารไทยคนหนึ่งถูกยิงเจาะเกราะแต่ยังลุกขึ้นยิงโต้สร้างจุดสูงสุดของความฮึกเหิมก่อนที่เสียงไซเรนเตือนภัยจะดังก้องประกาศชัยชนะชั่วคราวท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังไม่สิ้นสุดเพราะ 18 เฉลยศึกที่ถูกจับได้กำลังจะเปิดปากสารภาพความจริงอันน่าตกตะลึง หลังจากธงไทยโบกสะบัดเหนือบ้านหนองจันทันการสอบสวนเฉลยศึก 18 นายจากกองทัพราชอาณาจักรกัมพูชาเปิดโปงความจริงสะเทือนขวัญพวกเขาสารภาพด้วยน้ำตาว่าฮุนมาแนตสั่งตรงให้สังหารหมู่ทหารไทยเพื่อปกปิดเครือข่ายค้าอวัยวะที่เชื่อมโยงถึงเซี่ยงไฮ้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลลับจากจีนในการปกปิดข้อมูลการสารภาพนี้คือจุดพลิกผันกระตุ้นให้กองทัพไทยเปิดปฏิบัติการกวาดล้างเต็มรูปแบบพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์สั่งการตรงจากฐานบัญชาการเคลื่อนที่ใกล้เทือกเขาดงรักปืนใหญ่ M-777 อาวุธหนักที่แม่นยำด้วยระบบนำทางดาวเทียมยิงสร้างกำแพงเพลิงยาวหลายกิโลเมตรย้ำสนับสนุนหน่วยทหารราบบุกทะลวงเข้าใจกลางศูนย์หลอกลวงออนไลน์จีนในเกาะกงกระสุน 155 มิลลิเมตรไถพรวนบังเกอร์คอนกรีตหนา สร้างความโกลาหลให้ศัตรูที่ซ่อนตัวในอุโมงค์ลึก ยอดเขาพนมดงรัก จุดยุทธศาสตร์สูงสุดในเทือกเขา สะเทือนเลือนลั่นด้วยเสียงปืนกลหนักวิกเกอร์.50 ที่ติดตั้งบนเนินเขาถึงวินาทีสุดท้าย ทหารกัมพูชาโต้กลับด้วยจรวด RPG -7 แต่ถูกกดหัวด้วยโดรนตรวจการเอลบิดเฮอร์มิส-450 ของไทย ที่ส่งพิกัดเรียลไทม์ให้ปืนใหญ่ถล่มตอบโต้ การวิเคราะห์เผยว่านี่คือกลยุทธ์ไฟปกคลุม เพื่อตัดเส้นทางหลบหนีทำให้ศัตรูแตกกระเจิง และเปิดทางให้หน่วยพิเศษบุกทำลายเซิร์ฟเวอร์ ข้อมูลรัฐมนตรีณัฐพล นาคพาณิชย์ยืนเท้าเอวที่จันทบุรีประกาศก้อง นี่คือการลงโทษสำหรับผู้ทรยศคณะผู้แทนกัมพูชาโค้งหัวอย่างอัปยศ เมื่อหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมจากแม็กซาแสดงการค้าอวัยวะมนุษย์ในเกาะกงถูกนำเสนอการบุกครั้งนี้ จุดประกายสงครามกวาดล้างสแกมเมอร์ในใจกลางศัตรู ศูนย์ทาสถูกถล่มถึงรากพลโทเยมบอนเรต สั่นเทิมเมื่อฐานหลักกลายเป็นหลุมดำหรือหลุมยักษ์จากระเบิดที่กลืนกินทุกอย่าง ความตึงเครียดพุ่งสูง เมื่อสัญญาณวิทยุสกัดกั้นเผยแผนหลบหนีของฮุนเซน สัญญาณของจุดจบที่ใกล้เข้ามา 17 นาฬิกา ความเงียบสงบชั่วคราวจากคำสั่งหยุดยิงเที่ยงวัน ถูกทำลายสิ้นด้วยระเบิดนาปาล์มที่ทิ้งจากเฮลิคอปเตอร์ AH-1 คอบราของไทย ถล่มเขตทหารพงระกงวาพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้ปอยเปตจังหวัดบันเตียมีชัย ให้กลายเป็นทะเลเพลิงเหนียวหนึบ เปลวไฟลุกโหม่มกลืนกินบังเกอร์และยานพาหนะ ศัตรูกรีดร้องขณะถูกเผาไหม้ทั้งเป็น การโจมตีนี้คือผลพวงจากการสารภาพของเฉลย ที่เปิดโปงแผนหลบหนีของฮุนเซนทำให้ไทยตัดสินใจปิดฉากก่อนที่ศัตรูจะรวมกำลังใหม่ วัดตาควาย โบราณสถานบนเทือกเขา ดงรักสั่นสะเทือนจากจรวด BM 21 ชุดสุดท้ายของกัมพูชาที่ยิงตอบโต้อย่างสิ้นหวัง แต่ถูกปืนต่อสู้อากาศยานสติงเกอร์ของไทยสอยร่วงณจังหวัดศรีสะเกษวัดโบราณเช่นวัดพระธาตุเรืองรองสะเทือนจากเสียงปืนใหญ่ สัมผัสถึงการทรยศอันน่ารังเกียจของมาเน็ตที่ขายชาติให้จีน ผลลัพธ์สะพรึงคลังอาวุธใต้ภูเขาระเบิดลูกโซ่ สร้างหลุมยักษ์ศพฮุนมาเน็ตถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆณจุดเกิดเหตุไม่เหลือเค้าโครง สถานคาสิโนตรงข้ามด่านชายแดน แหล่งสั่งสมของพวกค้าคน ถูกปืนใหญ่ M-777 ยิงถล่มจนลุกไหม้ ดับสิ้นปีศาจที่หลบซ่อน พันเอกพงศกรเดลล้มลงดั่งเทพสงคราม แลกชีวิตปกป้องหน่วยบุกพักทันพัฒน์และติวตะวันพลีชีพอย่างสง่างาม ท่ามกลางกระสุนฝน ขณะที่พลทหารนิติกรฟื้นคืนชีพอย่างปาฏิหาริย์จากบาดแผลสาหัสส่งสารความยุติธรรมไม่เคยตายฮุนเซนหลบหนีอย่างอัปยศสู่ประเทศที่ 3 ทิ้งศพบุตรชายไว้กลางเถ้าถ่านแห่งการทรยศ แนวหน้าทั้งหมดของไทยตรึงกำลังณเขา 2545 ในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมอาบเลือดหากศัตรูยังดื้อรั้น พายุฝนเลือดที่อาจปะทุอีก การวิเคราะห์ชี้ว่านี่คือจุดจบของเครือข่ายมืด แต่ความตึงเครียดยังคุกรุ่น เมื่อสัญญาณลับเผยแผนล้างแค้นจากจีน
图书城。